ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะวันนี้วันที่13ก็ได้เวลาแล้วนะสมาชิกนะได้เวลามาสรุปหวยกันแล้ว13 14 15ในอีก 2-3 วันหวยก็จะออกนะฮะวันนี้วันที่13ตามสัญญามาสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างในช่องแอดทรนักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันในบินเดียวเหมือนทุกงวดนะฮะเดี๋ยวผมจะมีนะฮะช่วงท้ายผมจะมี เอาชุดสรุปงวดที่ผ่านมา มา เทียบ กับชุดสรุปงวดนี้ให้นะอย่าลืมนะฮะ ช่องแอดทรนักคำนวณนี้เข้ามา4งวดรวดแล้วงวดที่ผ่านมานะ4งวดรวดแล้วนะสมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับงวดนี้ให้นะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิก แยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย ครับชุดสรุปนี้ผมจะมาจัด เขียน <coughs> เป็นตัวเลขให้เหมือนทุกๆงวดนะครับเพราะว่าผม ทำใส่กระดาษไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เลยผมเอา ตัวเลขที่ไหนมาสรุปให้นี่ฮะ เด่นประจำช่องสูตรทางเดินเลขนะผมเอาตัวนี้เป็นยึดเป็นเกณฑ์นะสมาชิกนะผมจะวางไว้ที่หลักหน่วยนะงวดนี้012นี้ ตามที่ผมได้ ลงไปก่อนหน้านี้นะสมาชิกนะผมวางไว้แน่นอน012นะสมาชิกนะ012วางไว้ที่หลักหน่วยบน สูตรนี้เดินดีๆ40งวดหลุด2งวดนะ ผมใช้ทุก งวด เป็นสูตรประจำช่องผิดก็ผิด ถูกก็ถูกตามสูตรนี้เลยนะสมาชิกอันนี้คือเด่น3ตัวบนนะฮะ เด่นล่างเนี่ยมีเลข5เลข5กับเลข1นะฮะเป็นตัวเด่นด้วยงวดนี้1กับ5ใช้2สูตรนี้เลยนะสมาชิกนะ ก็สูตรตามพวกนี้แหละฮะอันนี้ วิ่งล่าง3กับ5นะฮะมีติดเลข5ครับอันนี้เด่นบน1กับ3นะมันก็ติดที่012เมื่อกี้ติดที่เลข1เลข3นี่ก็มีเหมือนกันนะสมาชิกนะเดี๋ยวคอยดูชุดสรุปอันนี้สรุปล่างนะชุดเต็มนะสมาชิกนะชุดเต็ม นะชุดเต็ม นะมีหนึ่งชุดเต็มเด่น1กับ5อยู่แล้วอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเอาตามสูตรนี้เลยนะสมาชิกนะ อันนี้มันสรุปงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวค่อยมาเทียบนะ อันนี้เด่น10โดยบนนะมีติดที่เลข6นะฮะของผม4กับ6นี่มาติดที่เลข6นะฮะ สูตรอันนี้เด่นบนตัวเดียวนะ2มีแน่นอนเลข2ผมให้เด่นเลยตามสูตรนี้เลยนะครับ นี่ฮะอันนี้งวดเก่านะเอาเดี๋ยวผม เทียบ ชุดเต็มบน อันนี้งวดที่ผ่านมา ได้9ชุด1 5 2เนี่ย5 2 5 4 5 6 1 2 1 4 1 6แล้วก็9 2 9 4 9 6เนี่ยผมเน้นให้4ชุดนี้ที่ชุดสรุปนะ ชุดสรุปบินเดียวกันเนี่ยของงวดที่ผ่านมาเนี่ย1 4 5 4 9 4เนี่ย มันออกที่14เห็นไหมฮะเนี่ย จาก9ชุดผมนำไปสรุปให้6ชุดนี้ แต่ผมเน้นไปจริงๆคือเน้น16กับ96อ่ะมันมาออก14ตรงๆนะฮะบอกไว้ก่อนเข้า4งวดรวดแล้วนะชุดสรุป อันนี้ผมชนให้ดูสมาชิกนี่ผมเน้นไปที่16 36แล้วก็54แล้วก็94ก็ตามนี้เลย4ชุดอันนี้6ชุดงวดที่ผ่านมาเข้า14นะครับ อันนี้เทียบให้ดูกันก่อนนะครับ นี่ นะครับ ที่ผมจับชุดทางเดินเลขให้ก็เอาตามในนี้เลยนะฮะ เนี่ย5 6 7ไปเทียบกับ0 1 2นะฮะ อันนี้เลขเด่น10ล่าง1กับ5ก็ใช้จริงนะอ่ะก็ตามนี้นะสมาชิกนะ สูตรมันเยอะสูตรมันเยอะนะเดี๋ยวผมก็ เอาสูตรที่ลงให้แหละนะมาจัดเป็นชุดให้สมาชิกได้รับชมกัน ส่วนจะเป็นตัวไหนนั้นก็ <coughs> อ่ะไปดู จับให้สมาชิกได้รับชมกันเลย เอ๊ะผม คำเตือนไปแล้วนะสมาชิกนะเอ๊ะเตือนไปยัง คำเตือนเตือนไปแล้วเนาะ <laughs> เอ๊ะจะหาว่าไม่มีคำเตือนอีก <laughs> อ่ะมาดูชุดสรุปไปเลยผมจับให้แบบนี้นะ มันจะมี5 6 7 8ที่หลัก10นะของผมนะ5 6 7 8ทีนี้ผมตัดเลข5ทิ้งเลย ผมมั่นใจในสูตรของผมนะก็เหลือ6 7 8นะสมาชิกนะ เหลือ6 7 8 6 7 8มาจับกับ0 1 2 3ฮะก็จะได้เลข ฮะ12ชุด นะฮะ ถ้าสมาชิกนะ12ชุด เอางี้เดี๋ยวผมมาเขียนอะไรนี้ให้ก่อน แต่ผมจะไม่จับหมดนะสมาชิกนะ ไหนเราปากกาอยู่ไหนอ่ะ ผมเขียนแบบนี้ให้ก่อนนะฮะหลัก10บนนะก็จะมี6จริงๆมันมี5 6 7 8เขียนเต็มให้ อันนี้ก็ข้างล่างนี่ก็ หลักหน่วยก็จะมี0 1 2 3ทีนี้ผมกล้าตัดนะผมตัด5ออกไปก่อนนะ แล้วก็นอกนั้นก็จับตามนี้เลย จับตามนี้มันจะได้6 1 6 2 6 0 6 1 6 2 6 3 7 0 7 1 7 2 7 3แล้วก็8 0 8 1 8 2 8 3นะครับ มาเขียนดูเขียนให้ฮะ ก็จะมี60 6 6 1 6 2 6 3 7 0 7 1 7 2 7 3 8 0 8 1 8 2 8 3มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12ชุดผมจับให้ฮะตัดเลข5ออกฮะถ้าใครชอบเลข5ก็เอาเลข5มา50 51 52 53ก็จะมี16ชุดนะฮะแต่ผมตัดเลข5ออกฮะ ก็จะเหลือเท่านี้ฮะสมาชิกนะ12ชุด12ชุดนี้ยังไงมันก็เยอะอยู่แล้วอันนี้ผมจัดเต็มให้นะสมาชิกนะจัดเต็มให้แต่ผมจะไปตัด ออกอีก ผมจะมาเน้นให้ ฮะผมจะเน้นผมจับวงกลมเน้นให้นะสมาชิกนะส่วนมาจับ3ตัว3ตัวก็จะมี นะครับ อยู่3ชุดนะสมาชิกนะ3ชุด ผมวางเลข7ไว้ที่หลักร้อย เต็มๆเลยนะ 7 6 0นะ แล้วก็7 6 2นะครับแล้วก็7 8 3ผมจับตามแต้มผมนะฮะ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไป ครับ อันนี้คือ3ตัวบนนะครับ3ชุด มาชุดสรุปล่างกันต่อนะฮะ ชุดสรุปล่าง ผม นำมาให้แค่4ชุดเหมือนที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะ ก็จะมี ฮะ16ฮะ3 3 6ครับ ไม่ใช่สิไม่ใช่สิ จะมี5ชุดนะ <laughs> แล้วก็จะมี นะครับ52นะครับ54นะครับแล้วก็92มี5ชุดนี้นะสมาชิกนะที่ ล่าง นะ งวดประจำวันที่ ครับ 16/8/65 ครับ ช่องฮะ แอดทร นัก คำนวณ ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ อันนี้เป็นชื่อช่องนะฮะเขียนกำกับไว้ก่อนนะฮะเพื่อ มาอีก5งวดนะก็จะ ได้เป็นบรรทัดฐานเก็บสถิติไว้นะสมาชิกนะถ้าไม่มาก็กลับขอโทษขออภัยเอาทีนี้ มาดูฮะเด่น กันมั่งฮะ สมาชิกนะเด่นกันมั่งมาดูเด่นบนกันก่อน เด่นบนนะฮะ2 กับ 6 เด่นล่าง ฮะเหมือนเดิมนะก็1 กับ 5ฮะถ้าชอบนำไปพิจารณาเอาไม่ชอบมองผ่านๆเด้อเด่น ล่าง อันนี้เด่น บน ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ อันนี้เด่นบน2ตัวมา1ตัวอันนี้เด่นล่างเอ้ยอันนี้เด่นบนนะ2ตัวอันนี้เด่นล่าง2ตัวเหมือนกัน ฮะ ครับ ผมเน้นให้นะสมาชิกนะผมเน้นไปที่ล่างก่อน16นะครับ16กับ52ผมเน้นไป2ชุดนี้นะถ้าเห็นเป็นแตกต่างไปจากนี้ก็36 54แล้วก็52นะฮะส่วน3ตัวบนนะสมาชิกนะ3ตัวบนผมเน้นไปที่762นะกับ736อันนี้เห็นต่างก็คือ760นะครับ เน้น นี่ฮะตัวที่ผมเน้นนะฮะสมาชิกนะตัวที่ผมเน้นจาก12ชุดก็คือ60 62 38นะครับแล้วก็61อีกตัวหนึ่ง4ชุดนี้ไอ้4ตัวนี้นะที่ผมเน้นให้ ถ้าสมาชิกเขียนต่างนะฮะก็63 73 72นะฮะแล้วก็71 70 80 81 82อันนี้ก็คือเห็นต่างแต่ผมชอบ60 61 62 83ฮะเด่นไปที่2กับ6นะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ใครที่ ติดตามอยู่ก็ตามนี้เดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูนะตอนนี้ตามที่ นี่ฮะ งวดที่ผ่านมาสมาชิกนะกับงวดนี้ แอดทรนักคำนวณครับ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเข้างวดที่ผ่านมาเข้าเป็นงวดที่4นะฮะ ไม่บนก็ล่างอ่ะเข้าเป็นงวดที่4ฮะ คือจริงๆอ่ะมันเข้าทำไมถึงบอกว่าเป็นงวดที่4สมาชิกติดตามชุดสรุปแบบเนี้ย เห็นแน่นอนมันเข้าตั้งแต่งวดที่ออก92ล่างตรงๆ แล้วก็มาออก17 17บนตรงๆแล้วก็มาออก05บนตรงๆนะฮะแล้วก็มาออก14ล่าง งวดที่ผ่านมาก็คืองวดนี้ตรงๆอีกก็เป็น4งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่5หรือเปล่าสมาชิกนี่ชุดสรุปผมเทียบให้ดูเลย ฮะข้างบนนี้งวดที่ผ่านมาหาเข้าคู่โต๊ดนะฮะแต่มันมาเข้าที่ข้างล่างนี้ไอเนี้ย อันนี้94เนี่ยมันขึ้นไปข้างบนด้วยเนี่ยมันลงมันอยู่ข้างล่างนี่นะฮะเนี่ย แต่อันนี้95เป็นเข้าคู่โต๊ดที่มันออก594นะฮะก็ยังเข้าคู่โต๊ดอยู่แต่2ตัวที่94อ่ะไม่มีแต่9 95 96 97จับตามหลักมันออก94เนี่ยอันนี้ออกตรงๆที่ล่างนะงวดที่ผ่านมาอ้าวงวดนี้ จะออกตรงๆที่บนหรือล่างที่หรือยังไงก็ฝากสมาชิกพิจารณาอันนี้ชุดสรุปงวดนี้นะชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะสมาชิกนะสำหรับชุดสรุปก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้ผมจะมีสูตรเสริมมาให้นะสมาชิกนะสูตรเสริมมาให้ก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ